ค่ะพี่น้องนะคะ ก็กับช่องน้องเบลลำเพลิน Official แล้วก็ช่องอาจารย์บาสลำเพลิน Official นะคะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยยูทูบเบอร์เงียบมาแล้ว
ปาด
ป้าเราขึ้นรอเถอะเออเราอ้วนคือตีเนาะ
เราอ้วนขึ้นบ่ อ้วนขึ้นเด้
เออ
พ่อเอก จะหูโตบ่
สวัสดีค่ะ
ว่าจะอ้วนขึ้น อ้วน
หนาเล่าหนาเล่าไอเอียดเต็มขืนแม่น
เต็ม คอยก็อ้วน
ตึงขึ้นแต่ว่าพอกันใช่นี่ลงพุงกันได้บุ
โอ้ยอีผากเงย
เอาติเอาติ
ต้องว่าก็เขาก็หูอยู่ดอก
เอาติ แต่ว่าแล้วเถาไปหนาให้จะได้บุนี่ เอาติ บ่แม่นบ่
แม่นบ่
มาแล้วแม่หน่อยมาแล้ว
แม่ไหน
แม่หน่อยสวัสดีค่ะ
ยืนอยู่หันแล้วงามงามเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวอยู่หันแล้วงามงามเออขาวขาวขาวขนาดเลย
โอ้แม่หน่อยขาวอยู่ดอกแต่ว่าพอกันใช้ไหมแดดบ่แล้วนอน
ค่ะ โอ้ยอีผากเอ้ย
เอาติ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
ไปใส่
ไปใส่แบบนี้ เข้าห้องน้ำอยู่พุ่นพุ่น
ห้องน้ำ ตลาดเหมือนเดิม
ในตลาดพุ่นแม่สวัสดีสวัสดีค่ะ
ไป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 
พี่แองจี้สวัสดีค่ะ
มาละก็ปวดที่
บ่ค่อยเด้ไปแล้วเอ้าเข้าห้องน้ำบ่ค่อยได้ถ่ายน้องค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูหนูเต้นนำก็เลยแบบมันเป็นช่วงช่วงต่อช่วงแบบ ขึ้นต่อกันแหม เพิ่งได้ขึ้นชุดให้น้องเพราะว่าน้องแดนเซอร์ใหม่บ่มีชุดใส่หนูก็เลยได้เอาชุดอ่านางฟ้าหน้าฮ้านนะคะชุดเต้นของนางฟ้าหน้าฮ้านน่ะส่งต่อแดนเซอร์หนูก็เลยบ่ได้ขึ้นทีนี้ก็เลยมีเวลาถ่ายน้องก็จะถ่ายได้แค่ อ่าหอบฝันมาหลังฮ้านกับนางฟ้าหน้าฮ้านแค่สองเพลงนะคะพี่น้องเพราะว่าต้องรีบลงมาแต่งตัวแล้วก็ขึ้นรอ standby แต่งตัวต่อนะคะพี่น้อง นี่ก็คือเหตุผลที่หนูบ่ค่อยได้ถ่ายน้องนะคะ <laughs> มึงอ่ะบอดี้การ์ดเฒ่าพี่น้อง มึงขาเพิ่นรีบเบิดแล้ว <laughs> ขาปัญญาแม่จ้องเจ้งจ้องเจ้งอยู่ขาโค้งแล้วพี่น้องขาเริ่มโค้งแล้ว ถ่ายคลิปไลฟ์เริ่มงอเริ่มงอเขางอเขาจะได้บัว แต่ว่าเราเริ่มแลแล้วล่ะเรามานอนหน้างานเราถ่ายยางแป๊บเดียวก็ถ่ายคลิปแล้วแหละเบิดแล้ว เออ พาไปเข้าห้องน้ำ <laughs> เรียนแล้วเรียนแล้ว
ไปไปไป แม่แม่ก็ปวด ยาบัตรจุบก่อน
<laughs>
ทีละบัตรเขากันเต็มหมด แม่ครับ
น้องเข้าห้องน้ำ
เหรียญห้านะเหรียญห้านะ
<laughs> ไม่กล่องไอ้บาสสวยแท้ ห้องน้ำแล้ว
เพลงยังเหรอ
อุ้ยพ่อ
เพลงไผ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 
เข้าห้องน้ำนู่นนี่ก่อน เพลงเสียงเพลงลิขสิทธิ์
เพลงไผเพลงไผเพลงไผ
ออกมาก่อนเพลงไป
เออออกมาก่อนห้าออกมาก่อน
<laughs> ลิขสิทธิ์เออมาถ่ายหนากันเองอยู่นี่เหรอพ่อมานี่ เออ
เพลงผู้ใด
เพลงไผบ่ฮู้แต่ว่าย่านลิขสิทธิ์บ่
แมน
เพราะว่าเออถ้าเป็นเพลงบางเพลง
เอามันคือโลภมากแท้
ฮะ
ก็เอาสองกล่อง
เอาเขาเจ้าบ่บางเนาะเขาเจ้า ไอ้พับผ้าให้
มึงอยู่แดดมึงงามงาม
แม่นบ่พอ
เออแบบออล่าเทิงเทิงสีม่วงไหม
พ่อพ่อข่อยก็ พ่อโอ้ย
หนาจะได้แค่สีม่วง หนามันก็สีม่วง
<laughs> มันไหมตัวนั้น
เอาตี
พ่อมันสีสีม่วงยังได้บ้านใต้อยู่
เอาโอ้
พ่อได้สายตา
แจ็คที่แล้ว
สี่นาที
โอ้ยเสียใจน้ำเด้อสัน
บ่เสียใจดอก
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับตอนนี้ครับ
เอ้า อีหลีติ
ถ้ากำลังมาจอบ
โอ้เนาะ
สาวสาวกำลังขอบ
มาจอบจอบลูกสาวแล้วล่าสุด พาลูกสาวมาเข้าห้องน้ำ
แล่นเกือบท่านนะครับ แล่นเกือบท่าน
แต่ว่าในกล่องในกล่องไอ้บาดพอล้อรอแต่ว่ากล่องหนูพอเท่าเท่า
กูว่าเอาไปถิ่มซะโทรศัพท์มึง
<laughs>
บนหนาเลยกู
อันนี้โทรศัพท์เครื่องใหม่เครื่องเก่า
เครื่องเก่า
เครื่องเก่าบ่
เครื่องใหม่อยู่
อีหลีเนี่ย
แม่นบ่วะ เออดี
นี่ล่ะลาเขาโลด
ลงไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าลูก
สวัสดีน้องมานะค่ะมาเด้อ เออเออเออเข้าห้องน้ำลาเข้าห้องน้ำ
เรียนห้านะ
เอาพอเข้าห้องน้ำหาบาทบ่ โอ้
พระพิษ
บอกน้องนะอย่าเพ้อเข้าห้องผู้หญิงเด้อ
โอ้ย แรงอยู่นะ สวัสดีจ้า
เนี่ยค่ะ
ประกาศแล้ว สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับห้ามเข้าห้องน้ำโดยเด็ดขาดครับห้ามอาบน้ำนะครับให้ขี้อย่างเดียวครับ
<laughs> นี่ล่ะพ่อเขาประกาศแบบนี้ล่ะวังเว้นนะหนูก็เลยแล่นหาปั๊มไปอาบน้ำอยู่ปั๊มซ้ำ
พ่อแล้ว
โอ้เนาะ แต่สงสารเนาะชีวิตคนเฒ่า
ชีวิต ชีวิตหมู่เฮากับยูทูบเบอร์กับเพลงบ่เข้ากันนะ
เออ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
เอ้า ลงอีหลีละติ โอ้ไปเฝ้าแล้วเว้ย มาแล้วแม่นเหรอบ่แม่น อู้ยจอบแล้วพี่น้อง เพิ่นเพิ่นหามุมแล้ว ลบมุมลงคลิปแล้วเรียบร้อย กำลังลงคลิปอยู่ตอนนี้โอ้คิดคอนเทนต์อยู่ก็เสียคอนเทนต์หยังดีนะคิดเด้อ สวัสดีค่ะอุ้ยคือขุนๆแท้
เอาอีกบ่
เอาหยัง โอ้ย <laughs> เอาไปแล้วพ่อข่อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บ่ยานเพ่งดีกสิละพี่น้องเพิ่นฮ้อน หามุมทางใดบุอุ้ยลบอุ้ยอยู่ข้างคุณพี่น้องเห็นเนาะ ตอนนี้คุณการชัยกำลังทำการ ลงคลิปนะคะทำการทำหน้าปก YouTube แล้วก็คิดคอนเทนต์ค่ะตอนนี้ลบมุมของน้ำกับกินของน้ำก็คือแบบสวัสดีค่ะ ก็คือแบบเลิศแห้งนะคะพี่น้องมันมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะคะลมลมพัดอุ้ยเย็นห่วยๆเลยค่ะนะคะก็ พิงฝาผนังแล้วล่าสุดนะคะ เนื่องจากว่ายืนแล้วเมื่อยขานะคะ ขาก็จะโค้งแล้วก็รีบนิดนึงนะคะ เนื่องจากถ่ายคลิปเยอะเกินไปนะคะ ก็ หลบมุมแล้วตอนนี้ค่ะทุกคน หลบมุมแล้วเรียบร้อยอีพ่อข่อย ได้บ่นอลงได้บ่นอคลิปนอ เพิ่นว่าสิไปถ่ายอยู่พุ่นเพิ่นก็ถ่ายบ่ได้แล้วเพลงลิขสิทธิ์รัฐเพิ่น <laughs> โอ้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  ผู้บ่าวซ้ำหน่อยแต่เพิ่นเดี๋ยวหลังนำว่าซั่นแล้ว ลบมุมแล้วพี่น้องจังได๋ก็ ฝ่าลงได้ฝ่ายกโทรศัพท์ถ่ายต่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวงวกหน้ามาแล้ว งวกหน้ามาแล้วยังยังไม่ได้ลงคลิปยังไม่ได้อยู่ตอนนี้ <laughs> เนี่ยผู้ทางหลังแหม่คือกลมหนาคักเท่นั่น
เอากูกลมมดพิษมึงสิ
กระแซง
แล้วแล้ว
โอเคค่ะพี่น้องขออนุญาตลงคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
จาก ปวดปวดไปทั้งปวด
ได้ยังนั่น โอ้ยเป็นคลิปไหม
ห้าสิบบาท
ไปแล้วครับพี่น้องรักจาก ขี่เงี้ยวต้นสามบาทห้าบาท
<laughs>
อุ้ยตัวเบาเนาะยางก่อนโมเนาะห้าแดงดาก
หันจิซ่อนซ่อนพยากันใส่ก่อนหมูเลยเด้อแล้วเถาก่อนหมู
ประกาศ
<laughs> โอเคค่ะพี่น้อง ขออนุญาตลงคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบาส ลําเพลิน Official ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ